HeartPopStudio จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์ Girl Love เรื่องแรก Player ไม่อาจห้ามรัก นำทีมโดยไอซ์ มีมี่ เกรซ หนิงหนิง พร้อมคุณประภาดาผิวเกลี้ยงผู้จัดน้องใหม่และผู้บริหารจากอสมท ร่วมพิธีณโรงละครวังหน้า หลังปล่อย long teaser ยาว ห้า นาทียอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้าน แฟนคลับไทยและต่างชาติแห่พูดถึงใน X กันมากมายเลยล่ะค่ะ โดยเตรียม on air ปลายปีนี้ทางช่อง เก้า หมายเลข สามสิบ ทุกคืนวันเสาร์ ห้าทุ่มค่ะ
ก็สำหรับซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายอะนะคะ ที่เป็นเล่มหนังสือ ซึ่งเป็นนิยายที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าในตัวนิยายเองอะก็ได้รับความสนใจมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีใครหยิบเอามาทำเป็นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยเราก็มีการพูดคุยกับคุณนักเขียน แล้วก็ได้หยิบนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะเออในเรื่องน่ะมีครบรสทั้งมีกลิ่นอายของความรัก ความสนุกสนาน ความน่าติดตาม ความขบขัน มีดราม่าด้วยเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการหยิบนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นซีรีส์เอ่อตัวเล่มนิยายอ่ะเนื้อหาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเท่าซีรีส์เรามีการเพิ่มอะไรเข้าไปบางอย่างให้มีความน่าติดตามมากขึ้น มีความสนุกมากขึ้น เรามีการพูดคุยกับทีมเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับในการเพิ่มเนื้อหาเข้าไป เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดจากตัวละครทั้งสองตัว บางเรื่องอ่ะดำเนินด้วยตัวละครเพียงตัวเดียวจากมุมมองเดียว แต่ว่าของเรื่อง Player อ่ะมันช่วงแรกอาจจะเป็นตัวละครหลักหนึ่งคนถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเสร็จพอผ่านผ่านไปสักพักเราก็จะได้เห็นมุมมองจากตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วย คือไม่ได้ถ่ายทอดผ่านตัวละครแค่ตัวเดียว แล้วก็ไม่เพียงแค่คู่หลักอะค่ะ บรรยากาศรายล้อมทั้งหมดในเรื่องจะพาให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็น่าติดตามเรื่องราวไปจนตลอดจนจบเรื่อง เนื่องจาก character ในในตัว <laughs> ซีรีส์จริงๆน้องค่อนข้างตรง character
Character ค่อนข้างชัดมากนะคะ
ใช่ใช่
จริงๆค่ะ
ถ้าถ้าถ้าใครที่มีโอกาสได้อ่านตัวนิยายอะนะคะ ก็จะทราบว่าตัวนางเอกที่ชื่อพี่พลอยเนี่ยเป็นดารานางร้ายที่มีความเป็นแฟชั่นค่อนข้างสูง ซึ่งตัวน้องไอก็ตอบตรงนั้นอยู่แล้ว ค่อนข้างตรง character มาก
ตัวหอมด้วยไหม
ตัวหอมใช่ใช่ตัวหอมค่ะ เจอกันครั้งแรกคือน้องมาพร้อมกลิ่นหอมอยู่แล้วด้วย กับในนิยายก็ก็เป็นแบบนั้น แล้วก็ตัวละครปันที่เป็นคู่กันก็มีความสดใสน่ารัก มีความฉลาด แล้วก็มีความมั่นใจ ซึ่งจริงน้องมี่ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ จริงๆเอ่อ cast มากับตัวบทละครค่อนข้างตรงกันค่ะลองเองก็เป็นสีสันของเรื่องนี้ จริงๆอยากให้ติดตาม เพราะว่าก็มีความแก่นแก้วใดๆ สองคนนี้ก็เหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับ เช่นกัน เจก็มีความ cool ๆเป็นเอ่อในเรื่องจะเป็นดาราที่เป็นระดับเอเชีย ซึ่งก็น้องก็เหมาะสมนะคะ ไม่ไม่น่ามีใครอยากโต้โต้แย้งอะไร ส่วนส่วนปรางที่เป็นคู่เขาก็ ตามบทในเรื่องก็ค่อนข้างเหมาะสม ลักษณะส่วนตัวหรือว่าลุคภายนอกค่อนข้างตรงกับตัวละครทั้งสี่ตัวอยู่แล้วค่ะ
คือรู้สึกว่า character พี่พลอยอะตรงกับตัวเราในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน คือภายนอกก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ห่างจากตัวเรามาก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาเป็น ส่วนข้างในของเขาอะเราก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ follow ตาม character ของตัวละคร ซึ่งซึ่งตอนที่อ่านอะเรารับเล่นเรื่องนี้จาก character พี่พลอยค่ะ ยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเรื่อง แต่เรารู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจ และเป็น character ที่ใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้แสดง
ก็เมื่อกี้ขอตอบของพี่พลอยก่อนว่าตัวหอมจริงไหมคือจริงค่ะเขามีเทคนิคการฉีดน้ำหอมด้วยนะคะ
โอ้
หอมจนหนูต้องถามว่าฉีดยังไงเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้ฉีดชุดชุดชุดฉันฉีดชุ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 ด
คือฉี่หรืออาบ
เปลือง
ใช
อาบค่ะ เปลือ่งมากต่อเดือน
อ่า character เราเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะของมี่นะคะก็รับบทเป็นปันค่ะซึ่งจะเป็น graphic design นะคะที่มีความมั่นใจมีความซุกซนเนาะเป็นน้องคนเล็กแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องอะค่ะเขาจะต้องมาหาบางอย่างจากพี่พลอยแล้วก็แบบว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมก็จะมีการแบบชิงไหวชิงพริบกันนะคะแต่เอ่อโทนเรื่องเนี่ยก็จะมาใน mood ของ romantic comedy
ใช่ แต่ก็จะมีความดราม่าเข้ามาเล็กๆเหมือนอย่างที่พี่เดียบอกคือตอนแรกมันจะเป็นการเล่าเรื่องมุมมองของปัน
ค่ะ อืม ของปัน
ส่วนใน part หลังจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านในมุมของเรา ก็คือเหมือนเป็นการเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาของสองสองตัวละครพวกเราอะค่ะ
อืม
เกลี่ยประมาณนั้นนะคะคือ
ใช่อาจจะมีสลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสลับไปสลับมาเป็นการเล่าเพื่อให้สนุกขึ้นไม่ได้แบ่งแบบชึบขนาดนั้นแต่ว่า
อ่าแบ่งให้
จะเป็นการเล่าเหมือนแบบเป็น mood ของตัวปันก่อน
มุมมอง
แล้วก็จะเป็นมุมมองของตัวเราว่าทำไมเราถึงได้เป็นแบบนี้ แล้วทำไมตัวเขาถึงได้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ย คู่เราน่าติดตามมากค่ะ เพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลย สนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาแบบใน teaser เนาะ สนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาเมาอยู่ที่ห้องเราแบบตื่นมาไม่รู้เรื่อง
ใช่
อันนั้นก็สนุกแล้ว แล้วคราวนี้มันก็จะเป็นการแบบเราก็จะเล่นไปกับเขา เล่นเกมไปกับเขาในช่วงแรก
ใช่ค่ะคือเหมือนกับตัวปันเนี่ยเขาก็จะคิดว่าพี่พลอยอะเป็นเหยื่อของเขาแน่ๆค่ะแล้วก็แบบว่ามีความมั่นใจไปสูงที่จะไปอ่อยพี่พลอยเพื่อที่จะล้วงความลับบางอย่างใช่ไหมคะแต่พอหลังๆความจริงก็จะเริ่มค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาความสนุกมันก็เลยจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ของคู่เรานะคะก็จะเป็นคู่รักกันแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกม
ตรงกลางมองกลางก่อนลูกแป๊บนึง ของคนมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้กันไม่ได้ balance เดี๋ยวตกขอบกันหมดแล้วลูก อ่ะแนะนำตัวก่อนว่ายังไง
ตัวละคร
สวัสดีค่ะ Grace Harper ค่ะรับบทเป็นเจจิราพัฒน์ค่ะก็ในเรื่องนะคะก็เป็นเอ่อเป็นเป็นนักแสดงแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วความ ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็อยู่จะจะอยู่ที่ความรักจะอยู่ที่เขาเลย
สวัสดีค่ะหนิงหนิงมานิกาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะก็ในเรื่องจะเป็นพี่สาวของปันค่ะหนิงรู้สึกว่าบทที่หนิงได้รับก็คือเป็นพี่สาวขี้สงสัย ก็คือแบบ
เป็นโคนัน
ใส่ใจ
จะเป็นคนนั้นจะใส่ใจคนรอบข้างไปหมดเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหนิงว่าจะเป็นมุมมองแทนคนดูในระดับหนึ่งด้วยเหมือนเราจะคอยสงสัยให้คนดูคิดตามว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากจะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบแผนที่เรียบร้อยในความคิดของตัวเองประมาณนี้ค่ะ
คนนั้น ใส่ใจ
อย่างในเรื่องคือเราต้องเป็นเป็นแฟนกันก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
มันยากไหมหรือว่ายังไง
ก็ยากไหมไม่ยาก
อืม ไม่ไม่ยากเลยค่ะ
จริงๆในนิยายอะค่ะไม่ค่อยมีเส้นเรื่องของเรามากนักแต่ว่าตัว เอ่อซีรีส์จริงเนี่ยก็มีการเขียนเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาค่ะก็อยากให้เราติดตามนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
พวกเราถ้าเป็นรสชาติเหรอคะ อ่ะมีหวานหวานอาจจะมีปนขมนิดนึงนิดนึงนิดนึงใช่ค่ะ
นิดนิดนิด เป็นเป็นคู่ที่จะมาสร้างสีสันค่ะ
ใจ
บีหนึ่ง
ใส่ใจใส่ใจหน่อย
บีหนึ่งคิดเหมือนฉันไหม
เอ้ยยังไงมีสอง
บี ใช่
โคนันข้าง
ตัวเกรซเกรซแทบไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับตัวอะไรเลยแค่ทำการบ้านเรื่อง character แล้วก็เข้าคลาสเวิร์กช็อปแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยเราต้องเราต้องปรับตัวเยอะหรือว่าเราเครียดหรือกดดันไม่เลยค่ะมีความสุขกับโปรเจกต์นี้มาก
ใช่ค่ะหนิงก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นก็คือก็ทำการบ้านตัวละครอะไรแบบตามปกติเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ค่ะ cast ค่อนข้างตรงมากๆเลยทำให้เราไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยพูดอย่างนี้เลยนะ
คืออยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่
ร้อยเปอร์ชอบค่ะ
แบบ ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
อยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ใช่อยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราแคร์คนอื่นมากๆเราก็เลยใส่ใจคนอื่นเยอะค่ะ
ก็คือออกมาแล้วก็เข้าบทบทได้เลยเข้า
เข้าหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
ฉากเลยไม่ต้องหยิบบท
ใช่คือมัวแต่สนใจเรื่องคนอื่นจนเรื่องของคู่เราก็
ใช่ค่ะ เอ้ย spoil ปะเนี่ย
ลืม ยังไม่ได้เล่าเลยลูก เอออ่ะสุดท้ายแล้วฝากคู่เราให้ติดตามคู่เราว่ามันจะมีรสชาติยังไง
ค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้นะคะก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยอยากให้ติดตามเส้นเรื่องของพวกเราด้วยอยากให้ลุ้นว่ามันจะเป็นไปในทางไหนละกันค่ะ
ก็สำหรับโปรเจกต์
คู่สาม
คู่สาม
อันนี้อีกคู่หนึ่งค่ะ
ก็สำหรับโปรเจกต์ของ Player นะคะ ก็ขอฝาก HeartPop Studio ไว้ในเอ่ออ้อมใจของแฟนๆทุกคนของพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok X หรือว่า Facebook Instagram ด้วยค่ะ HeartPop Studio Search ได้เลยค่ะ ขึ้นค่ะ
นอกจากส่ง
ใช่ค่ะนักแสดงเสริมรายล้อมก็ค่อนข้างน่าสนใจมาก
ค่ะ
เออช่วงจริงๆก็จริงๆจริงจริงๆ
อุ๊ยเราบอกได้เลยไหมเราบอกได้เลยไหม
เราบอกได้เราเป็นผู้จัดเราพูดอะไรก็ได้
ประมาณ ช่วงปลายปี <laughs> เป็นช่วงปลายปีค่ะช่วงเดือนตุลาจริงๆติดตามข่าวสารรายละเอียดทางเพจของ HeartPop ก็ได้ค่ะแต่ว่าตุลาละค่ะ
ค่ะ
ก็บอกแล้วนี่
บอกเดือนไปเลย
ก็บอกแหละเผื่อ
บอกแล้วนี่
ขาดวันที่อย่างเดียวครับขาดวันที่อย่างเดียว
วันท่องวันที่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะเป็นช่วงเดือน